หากความหมายที่เราไขว่คว้าหา แท้จริงแล้วมันไม่มีอยู่ เราจะเลือกยอมแพ้ หรือจะกลายเป็นผู้สร้างความหมายนั้นด้วยมือของเราเอง ความกังวลที่เราแบกรับในทุกเช้า คือสัญญาณของอิสรภาพที่โลกนี้มอบให้ มันไม่ใช่โรคระบาดทางจิต แต่มันคือเสียงเตือนของการเป็นผู้เลือก ยินดีต้อนรับสู่คลังปริศนาเวตาล ซีรีส์ปรัชญาในเงามืด ข้าคือเวตาล วิญญาณเร่ร่อนจากยุคสมัยที่การตัดสินใจยังคงเรียบง่ายกว่านี้ คืนนี้ข้าจะพาเจ้าไปสำรวจบาดแผลที่ลึกที่สุดของความเป็นมนุษย์ บาดแผลที่ชื่อว่า ความกังวลจากการต้องเลือก โอ้ เจ้ามาแล้วอีกครั้ง ผู้ที่แบกคำถามอันหนักอึ้ง ในยุคสมัยของเจ้า ทุกสิ่งดูรวดเร็วและมีทางเลือกมากมาย มากจนคำว่าทางเลือกกลายเป็นคำสาป เจ้าตื่นขึ้นมาพร้อมกับความกังวลว่า วันนี้จะตัดสินใจผิดพลาดหรือไม่ จะเลือกงานที่มั่นคง หรือเลือกงานที่ใจรัก จะเลือกความสัมพันธ์ที่ปลอดภัย หรือความสัมพันธ์ที่ท้าทาย เจ้าวิ่งหนีจากความว่างเปล่าด้วยการเติมเต็มตารางชีวิต แต่ความว่างเปล่านั้นมันยังคงกระซิบจากเงามืด และมันมาพร้อมกับความกังวลที่กัดกินใจเจ้า ข้ารู้ว่าคำถามในใจเจ้านั้นใหญ่หลวงกว่าภูเขาหิมาลัยทั้งลูกเสียอีก เจ้ากำลังหวาดกลัวเสรีภาพของตัวเอง เจ้ากำลังพยายามยัดเยียดชีวิตที่ไม่เข้าพวก ให้เข้าสู่แม่พิมพ์ที่สังคมสร้างไว้ คืนนี้ข้ามีนิทานเก่าแก่เรื่องหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ให้คำตอบ แต่จะบังคับให้เจ้าถามคำถามที่ถูกต้อง มันเป็นเรื่องเล่าถึงคนคนหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้หน้าเหว และต้องตัดสินใจว่าจะก้าวไปข้างหน้า หรือจะก้าวถอยหลังสู่ความตายที่ปลอมตัวเป็นความปลอดภัย ณเมืองอันไร้ชื่อ มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อชีวิน ชีวินมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบตามที่โลกเรียกร้อง เขาทำงานในตำแหน่งที่มั่นคง มีบ้านที่สวยงาม และกำลังจะแต่งงานกับหญิงสาวที่เหมาะสม ชีวิตของเขาทุกย่างก้าวถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า เหมือนตัวหมากบนกระดานที่ถูกขีดเส้นทางเดินไว้ เขาไม่เคยต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนตัวตนของเขาเลย เขาแค่เดินตามรอย จนกระทั่งคืนนั้น คืนที่เขานอนไม่หลับ ท่ามกลางความเงียบของห้องนอนที่เพียบพร้อม เขาได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่ได้มาจากภายนอก แต่มันดังมาจากช่องว่างในใจของเขาเอง เสียงนั้นถามว่า ชีวิน แกกำลังเล่นบทบาทที่คนอื่นเขียนขึ้น หรือแกกำลังใช้ชีวิตของแกเอง ความกังวลที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนก็เข้าครอบงำเขา ไม่ใช่ความกลัวต่อความตาย แต่เป็นความกลัวต่อการมีชีวิตอยู่ โดยปราศจากความหมายที่เป็นของตัวเอง ในคืนนั้น ชีวินตัดสินใจหนี หนีจากความสมบูรณ์แบบที่ไม่ใช่ของเขา เขาเดินเร่ร่อนไปจนถึงขอบของผาใหญ่แห่งหนึ่ง ผาที่เรียกว่า เหวแห่งทางเลือก เบื้องหน้าคือเหวลึกที่มองไม่เห็นก้น มันเป็นสัญลักษณ์ของอนาคตที่ว่างเปล่า ไร้การรับประกัน และเต็มไปด้วยอิสระที่น่าสะพรึงกลัว เบื้องหลังของเขาคือทางเดินแคบที่เขาเดินผ่านมา ทางที่นำกลับไปสู่ชีวิตเก่า แต่ทางเดินนั้น เวลานี้มันถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์พิษที่รัดแน่น การถอยหลังกลับหมายถึงการยอมจำนนต่อความเป็นไปตามที่สังคมกำหนด การปฏิเสธที่จะเป็นตัวจริงของตัวเอง ชีวินยืนอยู่ตรงนั้น ระหว่างการก้าวไปข้างหน้าสู่ความไม่แน่นอนของเสรีภาพ กับการถอยหลังสู่ความปลอดภัยของการเป็นทาส ความรู้สึกที่พุ่งพล่านในใจเขาไม่ใช่ความกลัวว่าหินจะร่วงลงไป แต่เป็นความกลัวว่าเขาเองคือผู้ที่เลือกจะกระโดดลงไป นี่คือความกังวลอัตถิภาวะ ความกังวลที่เกิดขึ้น เพราะเราตระหนักรู้ว่าเราเป็นอิสระอย่างสิ้นเชิง ที่จะตัดสินใจ และไม่มีอะไรในโลกนี้จะมาแบกรับผลของการตัดสินใจนั้นแทนเราได้ เขาพยายามร้องขอเทพเจ้า ร้องขอโชคชะตา ร้องขอสติปัญญาจากบรรพบุรุษ แต่มีเพียงเสียงลมที่พัดความเงียบกลับมา ความเงียบที่ตอกย้ำว่า เขาอยู่คนเดียวณขอบเหวแห่งนี้ ในที่สุด หลังจากการยืนนิ่งงันด้วยความหวาดกลัวอันยาวนาน ชีวินก็ค้นพบความจริงอันน่าประหลาดใจ ความกังวลนี้ไม่ใช่ศัตรู มันคือเงาที่ตามติดอิสรภาพของเขา ตราบใดที่เขายังคงกังวล นั่นแปลว่าเขายังคงเป็นอิสระที่จะเลือก ถ้าเขาหยุดกังวล นั่นแปลว่าเขาได้ตายจากความเป็นผู้เลือกไปแล้ว ชีวินไม่รู้ว่าการก้าวลงไปในเหวจะนำพาเขาไปสู่ความตายหรือชีวิตใหม่ เขาไม่รู้ว่ามีทางเดินอยู่ด้านล่างหรือไม่ สิ่งเดียวที่เขารู้คือ เขามีเพียงร่างกายและจิตวิญญาณของเขาเอง และการเลือกที่กำลังจะเกิดขึ้น นิทานจบลงแล้ว ทีนี้ถึงตาเจ้าแล้วผู้ฟังของข้า คำถามของข้ามีอยู่สองข้อ หนึ่ง ชีวินควรจะเลือกที่จะก้าวลงไปในเหว สู่ความไม่แน่นอนและเสรีภาพอย่างสิ้นเชิง หรือเขาควรจะเลือกที่จะหันหลังกลับ เพื่อให้ความกังวลอัตติภาวะนั้นหายไป สอง ไม่ว่าเขาจะเลือกอะไร ความกังวลอัตติภาวะที่เกิดขึ้นในตัวเขานั้น เป็นสิ่งที่ดี หรือเป็นสิ่งที่ไม่ดี ต่อความเป็นมนุษย์ของเขาเอง ข้อแม้คือ ถ้าเจ้าตอบได้ หัวของเจ้าจะมิแตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยง แต่ถ้าเจ้าเลือกที่จะไม่ตอบ นั่นก็เป็นคำตอบเช่นกัน ข้าจะให้เวลาเจ้าได้ขบคิด ให้ความเงียบเข้าครอบงำ ให้ความกังวลนั้นสอนเจ้าว่าเจ้าเป็นอิสระที่จะเลือกคำตอบใดก็ได้ <laughs> ไม่ว่าเจ้าจะเลือกตอบข้อใด คำตอบของเจ้าก็สะท้อนความเป็นมนุษย์ของเจ้าแล้ว สำหรับคำถามแรก ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องในเชิงศีลธรรมตายตัว ถ้าชีวินเลือกก้าวลงไปในเหว เขาได้ยอมรับอิสรภาพอันน่าพระพรึงของตนเองแล้ว เขาได้กลายเป็นผู้สร้างความหมายของตัวเองอย่างสมบูรณ์ นี่คือความจริงที่ว่า การมีอยู่ของมนุษย์มาก่อนแก่นสารหรือคำนิยามของมนุษย์ เราเกิดมาแล้วค่อยนิยามตัวเองทีหลังจากการกระทำของเรา ถ้าชีวินเลือกหันหลังกลับ เขาได้เลือกสิ่งที่เรียกว่าการศรัทธาที่ผิดพลาด เขาปฏิเสธความจริงที่เขาเป็นอิสระ และซ่อนตัวอยู่หลังข้ออ้างว่า ฉันต้องทำตามหน้าที่ หรือฉันเป็นได้แค่ตามที่สังคมบอก เขาหนีจากความกังวลด้วยการปฏิเสธอิสรภาพของตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเลือกนั่นเอง การที่เขาต้องเผชิญหน้า คือการที่เขาได้ประกาศว่า เขาคือผู้รับผิดชอบสูงสุดในชีวิตของตัวเองสำหรับคำถามที่สอง ความกังวลอัตถิภาวะเป็นสิ่งที่ดีในฐานะสัญญาณ ความกังวลนี้ไม่ใช่สัญญาณของความป่วยไข้ แต่มันคือวิงเวียนแห่งอิสรภาพ เมื่อมนุษย์ตระหนักถึงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดที่จะเลือก ความกังวลก็จะเกิดขึ้นตามมา ความกังวลนี้คือเพื่อนแท้ มันเป็นเสียงกระซิบจากส่วนลึกที่สุดของจิตวิญญาณที่บอกเราว่า เราเป็นอิสระ เราไม่ได้ถูกกำหนดโดยโชคชะตา เราต้องรับผิดชอบ ทุกการเลือกของเราไม่ได้กำหนดแค่ตัวเรา แต่มันกำลังสร้างภาพของมนุษย์ที่เราคิดว่าควรจะเป็นสำหรับคนอื่นด้วย ในชีวิตสมัยใหม่ของเจ้า ความกังวลนี้ปรากฏในรูปแบบของการกลัวการตัดสินใจครั้งใหญ่ กลัวการพลาดโอกาส หรือแม้แต่ความเบื่อหน่ายที่น่ากลัว เมื่อเรามีทุกอย่างแล้ว แต่ชีวิตก็ยังรู้สึกว่าว่างเปล่า จงฟังเสียงความกังวลนี้ มันไม่ได้บอกให้เจ้าหนี แต่มันบอกให้เจ้ายอมรับว่ามันคือผลิตผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการเป็นมนุษย์ที่เป็นอิสระ มันคือพลังที่ผลักดันให้เจ้า สร้างความหมายขึ้นมาเอง แทนที่จะไปรอรับความหมายจากโลกที่เงียบเหงา แท้จริงแล้ว โลกไม่ได้ติดค้างความหมายใด ๆ ให้กับเรา แต่ในความว่างเปล่านั่นเอง คือพื้นที่ที่สวยงามที่สุด ที่เราจะสามารถวาดภาพชีวิตในแบบที่เราต้องการ ความกังวลจึงไม่ใช่ภาระ แต่มันคือเข็มทิศที่ชี้ไปยังเสรีภาพของเจ้า เมื่อความกังวลมาเยือน จงรับรู้ว่า นี่คือสัญญาณว่าเจ้ากำลังยืนอยู่บนขอบเหวแห่งทางเลือกที่สำคัญ จงขอบคุณมันที่ย้ำเตือนว่า เจ้ายังเป็นผู้เลือกไม่ใช่เพียงหุ่นยนต์ อย่าใช้ข้ออ้างว่า ฉันไม่มีทางเลือก หรือว่ามันเป็นความผิดของสถานการณ์ จงยอมรับว่าทุกการกระทำคือการเลือกของเจ้า และนั่นคือการใช้ชีวิตด้วยความรับผิดชอบอย่างสูงสุด แก่นสารชีวิตของเจ้าไม่ได้เขียนไว้แล้ว มันถูกสร้างขึ้นทุกวินาที ผ่านการตัดสินใจของเจ้า จงเลือกในสิ่งที่ทำให้ชีวิตเจ้ามีความหมาย แม้ว่าความหมายนั้นจะเข้าใจได้ยากสำหรับคนอื่นก็ตาม จงเลือก แม้การเลือกนั้นจะทำให้ใจเจ้าสั่นคลอน เพราะในที่สุด เจ้าก็จะมีชีวิตที่เป็นของเจ้าเอง ราตรีนี้จบลงแล้ว แต่การแสวงหาของเจ้ายังไม่จบ คืนหน้าข้าจะกลับมาพร้อมปริศนาที่โหดร้ายกว่านี้ จงเตรียมใจรับความจริงที่ว่า ความว่างเปล่า คือผืนผ้าที่เจ้าต้องวาดความหมายลงไปเอง